สวัสดีครับ ชาวอะไรวะ ชาวเกมเมอร์ทุกคนนะนึกตั้งนาน ก็ซึ่ง วันนี้กลับมาพบกับ Minecraft เช่นเดิมนะซึ่งไม่มีอะไรเล่นนั่นเอง เราก็ อยู่ดีได้อะไรนะ ความดีบวกหนึ่ง ป้ายเหี้ยเลยนะติดก็ไม่ได้เนี่ยดูมันเล่นนะ แล้วผมได้ป้ายความดีมา13อันนะ14อันแล้วอ่ะ ใบความดีทำเหี้ยอะไรอ่ะ แสง กระเอ้ยกระดกลิ้นไม่เป็นเหี้ยเอ้ยต้องพูดกับไอ้เหี้ยอย่างเดียวสั่งเลย ถ้าเหี้ยกระดกลิ้นนี่พูดยังไงวะเหี้ยไม่ใช่นะกูกระดกไม่เป็นนี่เองก็ยอมรับนะ ยอมรับไปนะ ลิ้นแข็งก็สากกระเบือ เราไปทำลายอะไรเก็บก่อน ไม่พังหรอกไม่เป็นไร นู่น เพียบเลย เฮ้ยเราชาวเกมเมอร์เฮ้ย เราไม่ทำลายข้าวของคนอื่นทำไรหรอกกูทำก็ กูมันล่อ เฮ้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 ตายตายฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าไปละวิ่ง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  คุณเจ้าของไม่อยู่ว่าถล่มให้เละเลย ครับเจ้าของมันคงไม่มาดูคลิปนี้หรอกเนี่ย เจ้าของเพื่อนกูเองเนี่ยมันชอบแกล้งผมเนี่ยมันไม่มาดูกี่บาทก็ได้ ให้เป็นล้านบาทเลยมันไม่มาดูกี่บาทเลยอ่ะ อ๋อฮ่าฮ่า เมื่อเราไปพบกันต่อเนี่ย เราไป ไปสปาม เติมสปามเติมถุย เนี่ยสปามไว้ทำไมอ๋อเอาไว้เกิดไง กับ เอาไว้เกิดหมายถึงว่าเวลาพ่อมึงตายก็มาหาเนี่ยถุยไม่ใช่แล้วฮะก็เวลาพวกคุณตายเนี่ย มาหาเพื่อนได้ที่นี่ฮะ นี่ก็จะมีเพื่อนคุณรออยู่ฮะ ยืนห้อยหัวอยู่นั่นเองก็ไม่ได้มีอะไรมากจริงๆมันแบบ ก็ต้องเข้าใจนะ แล้วก็จะลองไป PVP หน่อย ซึ่งทางข้างหน้านี้ อ๋อตัวสั่นจะวิ่งแข่งโอ้ยชุดเกราะกูไม่เอาหรอกจ้ะ กูหาฟรีเองก็ได้ Yes Minecraft เซิร์ฟนี่มันดี ดีตรงที่ว่ากูได้เล่นกับเพื่อนเยอะไง แล้วก็ไม่ต้องเปิดแลนไม่ต้องต่อฮามาชีหนึ่งหนึ่งอะไรก็ ก็เล่นไม่สนามประลองเราเลือกทีมที่อะไรดู เฮ้ยว้าวผับเพียบเลยเฮีย กูแยกออกมาได้ ตีกูตายเลยสัตว์ ไม่ยอมอ๋อ ไม่ตีกูตายเลย ไปต่อนะไม่ได้ ยอมรับเลยมันแรงจริง ตีนัดเดียวแม่งเดทดีดีเดทเลยทีเดียวนะถ้าเราไม่มีเกาะนี่รับรองตายนะฮะก็ รถ PVP เนี่ยต้องผมเพื่อนเราจะไปท้าทายอีกรอบหนึ่งเนี่ยว่าเราจะตายสักกี่รอบและฆ่าได้สักกี่ตัวนะ ก็นะ ก็ แนะนำมุมมองนี้ดีกว่ามึงเห็นรอบตัวไงและไหนพวกและไหนนี่อะไรดูออกเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยพวกไหนพวกไหนพวกไหนอ่ะเจอแล้วอ่ะ ไอ้ซ่าตีกูทีตายหาเลย เรากลับกันดีกว่ากลับโฮมกันนะ กลับบ้านนั่นเอง กูรอปูนเดียวนะ คือ วันนี้ก็ ถามว่าวันนี้กูมาเล่นอะไรก็ มาเล่นเปื่อยนะ แล้วนี่คือ สิ่งที่เราจะเอาไว้บูชายัญนั่นเอง นี่คือ หัวคนทั้งหลายผมก็ได้มาหลายคนเลยนะเนี่ยทีเดียวเลย ก็จะประดับไว้ที่ นี่คือหัวของ หัวกูเองนะ ก็ นี่คือ หัวของน้องนะนี่ก็ เท่าที่รู้ๆอยู่นะหัวไอ้ ก็ มันก็มีนะ ในหัวผมน่าจะรู้นะ หัวผม มองดิมองดิ เจ็บ นี่หัวกู จุดๆนั่งไม่เหมือนเลย แสดงไม่มีไง อันบนสุดไงอันบนสุดหัวผมใช่อันบนสุด ที่เหลือหัวเพื่อนนะก็ ฆ่าเพื่อนแม่งเยอะนะ เราก็ไปกันต่อเลยดีกว่า ซึ่งต้นไม้นี้ปลูกไว้ทำอะไรกูได้ไม่ต้องไปหาไม้ไกลๆนะครับ ซึ่งนะ แหมเราต้องการที่ดินเยอะๆที่ดินเยอะเอาไว้ทำอะไร ก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ทำสนามหญ้าเตะฟุตบอลมั้งแต่ คุณเล่น เอาไว้ปลูกต้นไม้นะซึ่งก็ แล้วดินมันป่าแล้วเรามาสร้าง แล้ว เนี่ยก็มีคนเห็นผมพูดขานะฮะว่าผมเป็นเกย์สิแล้วนะก็ไม่ใช่นะ เรายังชายอยู่ก็แค่อยากพูดแบบเป็นคำน่ารักไงกูชอบแบบ อิมเมจแบบยั่วย่อย ไฟสลายที่อะไรเนี่ย กูชอบยั่วกูชอบอ่อยค่ะ อ่อยเหยื่อรู้จักเปล่า ก็นะเฟซกันเงี้ย กูแค่เปลี่ยน กูแค่เปลี่ยนอิมเมจครั้งเดียวนะ แบบ เฮ้ย บ้านอยู่เเนี่ย นะแค่เปลี่ยนอิมเมจไปพูดคงพูดขะนิดเดียวแม่งล่อแล้วบอกว่า เฮียนี่มันตูดแดกก็เหรอยังนะบอกในจุดตรงนี้นะยังนะก็ ยังอยู่ดีนะซึ่ง ตอนเนี้ย เราคาดเดาว่าน่าจะเป็นเขตตัวเองนะ ซึ่งถ้าเขตคนอื่นกูคงวางไม่ได้นะ ก็วางไป เพื่อกู ทำไมอ่ะวางไม่ได้เหรอ ฮะ เฮ้ย เอ้ยกูนี่ทางนี้เลยมา นะ มา เยอะเยอะเยอะ ต้นไม้เจริญเติบโตถือ โคตรโตเลย ไม่ก็ เราเสียเวลาไปกี่นาทีกันแล้วเนี่ยก็8 นาทีแล้วนะก็ใกล้จะลาแล้วนะเพราะ กูโปรแกรมกูอัดได้แค่ประมาณ10 นาทีนะก็ ต้องลาแน่เลย ก็ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอยากเห็นผมกรี๊ดหรือเห็นอะไรก็บอกชื่อเกมมาได้ฮะเกมผีๆอยากเห็นกูกรี๊ดอะบอกมาเลยนะก็ เดี๋ยวจัดให้ มีเกมใน Steam ก็มี ครับวันนี้ก็ ยังไม่ขอลานะยังไม่ขอลาเหลือ1 นาทีกว่าอะนะกูยื้อไว้ให้ถึงที่สุด ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เลย ไม่โดนอีก ที แข่ง จอดต้นไม้อีกูจะเดินยังไงล่ะ นะก็ ที่ดินก็ วันนี้ก็จะขอลานะเพียงเท่านี้นะขอนะ เวลากูเหลือน้อยแล้วไง เดี๋ยวสำหรับคนที่อยากเห็นกูเล่นเกมกรี๊ดแตก วงแตกที่อะไรอยากเห็นแบบว่าอยากเห็นมุมกรี๊ดอะอยากเห็นเกมผีๆอะ บอกชื่อเกมมานะก็ขอจบคลิปเพียงเท่า